สวัสดีครับเพื่อนๆครับมามามามื้อนี้มาเบิ่งนะข้าวเจ้าดอเปิดราคาออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับนะหลายคนที่เกี่ยวไปขายปุ๊บโอ้โหนะครับนะตอนนี้ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะ ตันหนึ่งความชื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคนที่เกี่ยวไปเนี่ยเขาบอก ปีกเป๊ะๆมีแต่น้ำสะๆอยู่ครับบ่ได้หักจักบาทนะเฉลี่ยแล้วไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ หมื่นเอ็ดถึง หมื่นสอง นะครับนะเกี่ยวไปหนึ่งอุ้มนะครับเขาเอิ้นว่าอุ้มบ้านผมนะนะรถเกี่ยวนะล่องปี๊บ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 นะปุ๊บนี่เอามาเทเนี่ยแล่นไปขายได้อยู่ประมาณนะครับนะหมื่นเอ็ดกว่าเกือบหมื่นสองค่าเกี่ยวต่อไร่ก็หกร้อยนะครับนะ โอ้โหเหลือนะเหลือแหล่นะครับนะนี่แหละเป็นข้าวที่ทำเงินที่ผมบอกปีที่แล้วผมก็ลงคลิปไปแล้วนะครับนะ ข้าวเจ้าดอนะครับบ้านผมเอิ้นข้าวเจ้าเบียร์นะครับนะนี่แหละข้าวเจ้าเบียร์ข้าวเจ้าเบียร์นะครับนะหาพันธุ์ไปปลูกเด้อนะครับนะ ที่แนะนำเป็นอย่างที่บอกว่ามันเร็วมันแค่ร้อยวันนะครับนะนี่เบิ่งนู่นนี่ทยอยเกี่ยวกันแล้วเดือนกันยาเองนะไปปลายเดือนกันยานะมันแค่แป๊บเดียวเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับนะ หาเอาพันธุ์ไปปลูกนะครับเอาไปเน่นะปลูกแน่นะ ทางสกลนี่เอามาขายบ้านผมนี่ครับบ้านแสนพันตำบลอุ่มจานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนี่เอามาขายเอามาขายเพิ่นต้องการนะเป็นพันๆตันนะครับนะบ่ได้แม่นต้องการดำร้อยสองร้อยตันนะมีเท่าไหร่รับไม่อั้นนะ คุณเอาไปปลูกแน่ครับพี่น้องเอ้ยมันได้เงินอีหลีบ่ได้ตัวเห็นบ่บ้านผมนี่ คนที่มาเอาพันธุ์ไปนะโอ้ยขยายปีนี้เนี่ยรับเรื่อยๆอีกแล้วปีที่แล้วนี่ สูงที่สุดแล้วนะครับนะ หมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับนะปีหน้าหมื่นห้านะครับนะแล้วก็มันก็ทรงโตอยู่แบบนี้นะครับนะอีกอย่างมันเป็นข้าวดิบๆภาษาบ้านเฮาเนาะเกี่ยวข้าวสดๆข้าวดิบๆเอาไปขายเนี่ยน้ำเปียกเป๊ะๆอยู่นะครับนะขาย ข้าวแห้งยังราคาบ่ดีส่ำข้าวเจ้าดอชนิดนี้นะครับนะเขามีที่ขายนะครับนะ เขามีที่รับซื้อออกต่างจังหวัดออกต่าง ประเทศนะครับบ่แม่นอยู่ในประเทศเฮาเพราะฉะนั้น แนะนำเพื่อนๆเด้อเอาพันธุ์ไปไปปลูกนะราคาดีเหลือเกินนะครับนะร้อยวันได้เกี่ยวแหละนะครับนะเพราะฉะนั้นไปไปหาหาหาพันธุ์เอาไปใส่เด้อครับเด้อบ่ได้ตัวได้ต้มกันนะบ่มีหม่องขายเอามาขายสกลนะครับมาขายบ้านผมนี่นะผมบอกประจำว่าบ้านแสนพันตำบลอุ่มจานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะมาเบิ่งคลิปปีที่แล้วผมก็ลงลงให้เบิ่งนะคลิปข้าวเจ้าตัวนี้นะ นะครับพออยากให้พี่น้องเนี่ยเอาไปใส่นะครับนะมันได้เงินมันแป๊บเดียวเองนะครับนะอย่างน้อยก็ช่วยได้นะครับเข้าใจอยู่ว่าอีสานบ้านเฮานะปลูกแต่ข้าวเหนียวนะครับนะเพราะว่ากินข้าวเหนียวเฮากับแบ่งแหมครับนะแบ่งนามีนาเจ็ดไร่แปดไร่เฮากับแบ่งใส่สี่ไร่เป็นข้าว เจ้าตัวนี้นะครับนะเอาเงินซะก่อนนะครับนะไร่นึงได้หมื่นกว่าบาทก็โอเคแล้วนะครับนะ ใส่สี่ไร่ก็สี่หมื่นบาทมันแก้ได้ได้พี่น้องเลยมันแก้ได้อีหลีนะครับเพราะฉะนั้นเอามาเว้าสู่ฟัง นะครับนะมันแพงมากเลยปีนี้นะครับนะ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะไร่นึงก็ได้สักหมื่นเอ็ดกว่าเกือบหมื่นสองโอ้ยนะครับนะสี่ไร่ก็ สี่หมื่นปลายเลยหักค่าเกี่ยวก็ยังเหลือสี่หมื่นอยู่คือเก่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้หมอว่าสู่ฟังนะครับนะหาพันไปใส่นะครับด่วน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 